ปล่อยตัวมาในยกที่สามนะครับเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในนะครับฉลามชลเพชรทวีชัยนี่คอยชกในเกมตั้งรับนะครับวงในก็ไล่แขนตั้งแขนเอาไว้แล้วก็มีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันโอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้นี่แหละครับไม่มีใครยอมใครเคยชกกันมาแล้วรู้ทางกันเป็นอย่างดีด้วยจังหวะดูครับเบียดเข้าไปชิงกันออกแข้งครับมาดูกันที่วงในไล่แขนกดแขนเอาไว้ เริ่มจะเด้งตีกันได้บ้างเหมือนกันแล้วครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
อืมเดือดเลยครับตอนนี้ยกสามผ่านไปอีกหนึ่งนาทีครับ มาขยับเปิดเกมโอ้โหซ้ายหน้าสวยครับเพชรทวีชัยมาเอาคืนทันควันเช่นกันฉลามชล
เอาละครับเกมการชกนี่สนุกเลยนะครับทั้งคู่นี่มวยขวานะครับแต่สายหน้าก็เริ่มทำงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วครับเพชรทวีชัยเบียดเข้าไปฉลามชลก็มีแข้งขวาคอยสกัด โอ้เพชรทวีชัยก็มีแข้งขวานี่โต้คืนโอ้โหแต่ขวาต่อยขวาดอกนี้สวยแล้วครับของเพชรทวีชัยนะครับ
อ่ะซ้ายหน้าพยายามวัดจังหวะเลยครับส่วนขวาหลังครับวัดที่ความหนักความแรงกันครับในยังเนี่ยโหนไว้ก่อนกดไว้ก่อนยังไม่ตีครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับ ขวาคนละแข้งมาซ้ายขวามาแต่ว่ายังครับยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ นี่ครับ ในช่วงกลางๆยกสามวงในวงใน มาคนละเข่าคนละเข่าไอ้ กรรมการประวัติบอกว่ามันติดเชือกออกมาก่อน
เดินขยับเข้าไปครับเพชรทวีชัยครับแข้งซ้ายหลุดเจอแข้งขวาขวาคืนอีกทีแหมปลายปลาย เดินเข้าไปต่อยขวาแข้งซ้ายครับเจอแข้งขวาขึ้นมา วงในแกชิงแหมแทงแล้วก็ตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยครับแหมมียักคิ้วหลิวตานิดนึงครับเพชรทวีชัย
อ่านี่ครับ ไม่สนครับนักชกจากกระบี่น้ำเงินเบียดติดเข้าไปมาแต่ถ้าเดินช้าครับถ้าเดินช้านี่โอ้โหฉลามชลมาแข้งแกฉกาจฉกรรจเหลือเกินอ่ะวงในวงในวงในอืมก็มันยังไม่ชัดเจนเลยครับ
เรียกว่าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับเพชรทวีชัยต้องเร่งเกมกว่านี้ฉลามชลนี่ชกในเกมตั้งรับก็ทำได้ดีนะครับมีแข้งขวานี่คอยโต้สวยๆแล้ววงในก็ไล่แขนกดแขนแล้วตีได้น้ำได้เนื้อด้วยดูครับดูว่าจะช้าลงไปเหมือนกันแล้วครับมาถึงตอนนี้เพชรทวีชัยแม้ว่าพยายามจะเบียดโดนบิดล้มกิ้งลงไปอีกครับ
โอ้ แกละเอียดครับไม่ยอมเปิดช่องไฟให้เพชรทวีชัยเลยครับแต่ยังไม่ยอมนะครับเดินเข้าไป โดนถีบไว้อีกครับแหมแข้งขวามาฉลามชล เพชรทวีชัยขยับแล้วแทงซ้ายครับสับขวาไป วงในตีเข่าขวาครับแต่ว่าฉลามชลก็โต้คืนครับพยายามเกี่ยวเอาไว้
อ้าวนี่ครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับยาฉีดนี่มาเรือนแสนเลยนะครับให้กับเพชรทวีชัยทีมงานนี่บอกว่าอย่าถอยให้เดินทั้งยกนะครับมีหมัดมีศอกเบียดเข้าไปมาดูว่าฉลามชลจะตกใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าสี่ยกที่ผ่านมานี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วเข้าในก็รวบเอาไว้นะครับวงนอกก็มีแข้งแล้วก็คอยบังคอยโต้อยู่ตลอดครับ
ต้องอาศัยจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับเพชรทวีชัยครับ หมัดศอกประเคนได้ไม่ได้ครับ แต่ฉลามชนไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ เนี่ยพยายามกันเอาไว้กอดเอาไว้
เอาละครับก็ดูว่าตอนนี้จะเป็นงานหนักแล้วนะครับต้องเร่งให้เร็วกว่านี้แล้วครับเพชรทวีชัยทีมงานนี้สั่งให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับ ดูว่ากาดไม่ตกด้วยฉลามชล วันนี้มานิ่งแล้วก็ชกละเอียดครับ
อือหืออ่ะ มา แกก็อยากจะเร่งเกมเข้าไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าถ้าเกิด ผิดจังหวะนี่ก็ มาหลุดหลวมนี่โอ้โหฉลามชลแก รออยู่แล้วครับรอดึงจังหวะสองเอาขยับขยับหลุดหลุดหลุดอือหือดูครับโอ้โหวันนี้มาเตรียมตัวมาดีจริงๆฝ่ายแดงเจ้าฉลามชล ทั้งท่านผู้ชมรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองและก็มาลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของตลาดดีวันกรรมการหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมวันนี้ย้ำแค้นนะครับ